ชาวบ้านเขาคือเห็นเขาคือบ่เห็นขับมา อ๋อเซลฟี่กันอยู่หั่นน่ะ
อืม
หนูหนูหนูซั่น
เอ้ยไปวัดโนนก่อนี่อยู่พระลานชัยเขามีป้อมตำรวจอยู่บ่ครับ โอ้นี่บ่
เออมองนี้นะเราว่า
โอเคโอเค
นี่เห็นไหม
เออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บนนอกเนาะเราเขาก็สิมีอย่างของเขาอยู่เห็นหรอว่าเนาะเฮ็ดหัวเฮ็ดไร่เฮ็ดมัน
นึกว่าเสาจังซี่มันต้องเป็นมันต้องมี
อืม
อันนี้มันเสาตำรวจมันเสาโทรศัพท์
เสา นั่นแหล้วก็สื่อสารมันต้องเป็นอย่างนี้
แต่เสาน้อยนี่เสาตำรวจอยู่อะบังหลังคาสีน้ำเงินนี่
อืม แถวนี้เป็นตาเจริญแล้วเนี่ย
นี่แหละป้อมตำรวจ
เอ้ย ได้เดี๋ยวป้อมมาได้
เออมันก็บ่บอกอีหยังป้อมตำรวจไปซ้ายนี่เข้าซ้ายนี่
ใส่ป้อม นี่บ่ป้อมตำรวจ
อืม
อันก็พอเหมือนบ่
แม่นแล้ว
เนียนคนบ่แม่นบ่นั่นเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
ถึงแม่นบ่จักแล้ว
มันว่าป้อมตำรวจเพิ่น
โอ้ยบักขี่ให้ไงอยู่ป้อมตำรวจ
ว่ามันเนียนฮะ โอ้ตำรวจอยู่เด้เด้อนั่น
โอ้
ว่าเป็นเฮือนคนเนาะ
ยคุยกับเธอเบิ่งคุยกับเธอเบิ่ง แต่ว่าจะดี
ไปยังไงไปยังไงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะดีค่ะ
ไปแบบไหนไปแบบไหนล่ะโอ้ยน้องน้องไอ้เอาบ่เนี่ย
มาฮอดแล้วเด้อครับ
ค่ะแม่นค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
นี่มันฮอดแล้วเด้อครับเด้อ
ไปไปน้ำ
โอ้ยหายากแต่ป้อมตำรวจก็บ่เห็นเขียนว่าตำรวจ
จ้ะ ค่ะอันมันน้อยเนาะค่ะ เมื่อกี้หนูแลแล้วก่อนอุ้ยแม่นแท้ค่ะนี่วะ
เออ เออไปไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมคิดการแล้ว
เพิ่น เพิ่นจะพาไป
มาเอาลงไปเลยปอ
นะครับ
เอามา
เพิ่นจะพาไปเพิ่นมาหับอยู่ปากทางเขา
ยายายา เม็ดเม็ดโตโต
นี่นะครับนำรถคันขาวนี่เราไป
เอาเม็ด โตแม่นั่นนี่ก็เพาะ
เขาสิพาไป เดี๋ยวฮอดวัดเขาจังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ
หัวพี่ตัวนี้
นี่เขาไปในวัดละ
ติดกันกับบุญทลิกเลยตอนนี้จอดโอ้
อืมตำบลโนนก่อ
ย
ไกลเติบ จากทางเขาบ้านเนาะ
โอ้รถใหญ่มันออกมา
นั่นก่อนติดกันกับบุญทลิกเลยตัวนี้
รถใหญ่มันออกมารถใหญ่มันออกมา แอบให้มันก่อน เปล่าเปล่า
เออมันเข้ามาหยังเหรอ
รถที่จอดนี่มั้งนี่
มันของหนาจะขั้น
รถใหญ่ รถใหญ่นี่
ลงผลของห้อง
เออนี่แหละไปไปได้ เข้ามาได้
เขามาจากทางใหญ่ประมาณสี่กิโล ประมาณนี้ครับ
มันบอก
ครับ
เอาแล้วประมาณนี้แล้ว
โอ้เป็นผลไม้
ทางดีกันบ่ได้
ไม่ได้แล้วมันเอาดินมาไม่สิถมตืมที่ มันมีแค่ปูนแค่ซ้ำนี่แหละเหมือนน่ะปูน แล้วก็สิถมไป
อืมขยายถนน เบิ่งที่ครับ
ทางตืมที่
เส้นทางที่เราไปนี่นี่
ถนนตืม เอ มันถูกนี่ครับ
อืม
คือที่คอนกรีตมั้งนี่แม่นบ่ คิดว่าน่าจะ
มันก็สิปรับเท่ที่
อืมขยายถนน
อืม
อืม ชีวิตชนบทเนาะ บ้านนอก เลี้ยงงัวเลี้ยงควายไป
แต่ว่าสายไฟสายอะไรก็เข้าไปเยอะอยู่นะแต่มันยังไม่มีเสา บ่มีเสามีหยังลากไปซื่อๆลากสายไฟไปซื่อๆสองฝั่ง ลากไฟสองฝั่ง โอ้ผ่านทาง
ฮัลโหลจัดรายการหรือเปล่า
เบิ่งดิพี่น้อง
เออไอ
อันนี้เป็น
เดี๋ยวส่งส่งภาพให้ดูว่าลำบากมากตอนนี้ยังไม่ถึงนะเนี่ย
ต้นยาง นี่ครับ ต้น
ยังไม่ถึงนะออก
ต้นยางประมาณสิบกว่าปีนะคิดว่าเนาะ
จากช่องออกแต่บ้านแต่สองโมงกว่าๆเนี่ยยังไม่ถึงวัดนั่นเนี่ย
นี่เบิ่งนี่ครับ สิบกว่าปีนี่แหละเนาะ
ออกมาแล้วนี่กำลังวิ่งตามรถของพวกคณะวัดเขาเนี่ย ขึ้นเขาลงมาทางลูกรังคดีรถวิ่งทางเดียวอีกเส้นหนึ่งถ้ารถสวนสวนไม่ได้หลบกันหนึ่ง ถนนมันแคบ ฮัลโหล ก็รายงานสถานการณ์ ดีดีดี
พูนถึงหลังขวามือ
ป่ายางเต็มเลย
อืม ตาพายาง
ถือว่ามีรายได้มีเศรษฐกิจที่อยู่ที่ดีอยู่ครับ เนาะ
โอ้สิได้เปลี่ยนธงเหลืองใหม่อยู่นี่วัดป่าเกตตี
นี่ครับ
ศรัทธาบารมีธรรมวัดป่าลึกลับ โอ
เออคือป้ริลับว่าสัน
เออก็จริงๆคือว่า
ลึกลับหลายมันเลย
ไปเลยเออ
ศรัทธาบารมีธรรมวัดป่าลึกลับ ที่จริงน่าจะถ่ายป้ายด้วยศรัทธาบารมีธรรมวัดป่าลึกลับ เดี๋ยวเติมซับซ้อนอีกอันหนึ่งหลวงพ่อ
ครับตอนนี้เรากำลังขับรถ เข้ามาใน สถานที่เขาเรียกว่าที่ปฏิบัติธรรมของแม่ชีแอลจิรภาชมคำนะครับ ผมกำลัง บันทึกวิดีโอในขณะนี้ครับ นำ เงินมามอบให้กับ แม่ชีแอลจิรภาชมคำในการสร้างกุฏิ สร้างกุฏิปฏิบัติธรรมนะฮะ ผมเข้ามาลึกแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ในป่ายาง
ในในป่ายางหรือป่าเลย
โอ้ยางแล้ว
ออกจากอุบลมาตั้งแต่สองโมงฮะ ยังไม่ถึงไหนที่จะเที่ยงแล้วนะยังยังยังไม่ถึงที่ดู
นี่ป่ายาง
ดูฮะทาง ทาง
นี่ก็ป่ายาง
ลำบากมาก
เบิ่งที่ละพี่น้อง
แต่ด้วยจตุปัจจัยของพี่น้องได้บริจาคมาผมจะนำบุญนั้นยิ่งใหญ่กลับไปให้พี่น้องชาวอุบลชาววารินที่ได้ มอบ เงินทุกบาททุกสตางค์มาให้เรานำมามอบให้กับแม่ชีแอลจิรภาชมคำ ในขณะนี้ครับผมเข้ามาแล้วโอ้ขับรถ ขับแรงนี่ไม่ได้นะพี่ป๋อ
ครับ
อืมเพราะมันมีทั้งน้ำมีทั้งหลุม
น่าจะเป็น
ฮะ
เขานะฮะ มันเป็นเขา
อ่ากำลังขึ้นเขาฮะ
เป็นเขา
เป็นเขาด้วยป่ายางตอนนี้อากาศหนาวแล้วนี่
ครับ
เย็นเลยฮะเย็นเลย
นี่ครับ
มันจะมีน้ำขังอยู่เป็น
อ่า
อัน
อ่าเป็น
ช่วง
นี้นะ
ช่วงๆมีน้ำขังเป็นช่วงๆนะครับ
ทำเห็ดหรือเปล่าเนี่ยเห็ดมันบ่ครับ เห็ดโล่งเห็ดหรือเปล่าอ๋อโล่งยางโล่งยาง
ตอนนี้
อบ
ๆลงบ่มยาง
แผ่นยางเออ
เป็น ป่ายางหรืออะไรเนี่ยอ๋อ
ครับ
ข้างหน้าเขียนว่าวัดลึกลับ
นี่ข้างขาง
เป็นวัดปฏิบัติธรรมลึกลับ อ่านะฮะโอเค เอาตรงนี้ก่อน
ป่ายางนี่ได้น่าจะได้นะประมาณร้อยไร่
อืม
เดี๋ยวไปถามแม่ชีเบิ่งครับข้อมูลถ้าเราอยากรู้เกี่ยวกับต้นยางป่ายางนี่เนาะ แต่ป่ายางนี่ประมาณสิบกว่าปีขึ้นแล้วล่ะครับถ้าตามที่เบิ่ง พูดละประมาณสิบกว่า คันบ่ว่าเศร้าพูดแล้ว แต่ว่าผมกาไว้นะ ผมกาไว้อยู่ที่ประมาณสิบห้าปี เดี๋ยวไปถามแม่แม่ชีเบิ่งเนาะว่าต้นยางนี่ ประมาณจักปีละแต่ว่าผมเบิ่งอ่ะสิบห้าปีขึ้นไป อ่าประมาณ นี่ล่ะ บ่เกินยี่สิบปี ครับโอ้อีไกลเติบพูดละ พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ
มันไม่มีเน็ต
เออ
ส่งไปแล้วไปไม่ได้
อืม
มันตีกับบุ๊กบุ๊ก
สัญญาณไม่มี
เบิ่ง
สัญญาณไม่มี
ไกลเติบอยู่เลยครับ แสดงว่าทางผู้เพิ่นบริจาคอันนี้ผมวิเคราะห์นะ ผู้เพิ่นบริจาค
จะได้บุญ
ที่เฮ็ดสำนักสงฆ์หรือเฮ็ดวัด กับเจ้าของที่ผู้เพิ่นปลูกยางนี่
พวกเขา พวกเข้ามาเนี่ยถือว่าได้บุญแห้งเด้อเด้อ
อ่า คิดว่าน่าจะเป็นเจ้าของเดียวกันหรือ อาจจะเป็นคนละเจ้าของแต่ว่าเฮ็ดบุญร่วมทางกัน นะให้เป็นทางวัดทางหลวง
อืม
ทางไปวัดแต่ว่าต้นไม้นี่บ่ตัดให้มันเป็นร่มร่มรื่น
แสดงว่าเขาได้ทางเดียวนี่แหละ
คิดว่าดอกเด้อเดี๋ยว
เพราะว่าป้ายน้อยอยู่ตรงนั้นวัดป่าโอ้แต่ว่าเขาขีดมาหลายปีแล้ว
แต่ก็สิคิดว่าเป็นถนนที่คนท่องเที่ยวนะครับในนี่ ผู้ใดมีที่มีทางมีสวนประมาณนั้นนะคิดว่านี่ ถือว่าทางเราก็เฮ็ดไปกว้างเลยนี่ประมาณเท่าไหร่ยันนี่ สิบเมตรได้เนาะ
นี่ สี่เมตร
ฮะ
บอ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 
สิบเมตรได้ไหมนี่ทำความกว้างนี่ได้ได้นี่
ถ้าถ้าพูดถึงว่าถ้าเป็นช่องระหว่างถนนมันกับสิบเมตรอยู่แล้ว
เออนี่ละคิดว่าเราจะขยายไป ก็คิดว่าตั้งแต่พุ่นละแต่ปลูกต้นยางพุ่นละที่เที่ยวกันมา เออ
อืม
นี่มาหอดมองนี่ทางมันก็ดีแน่บัดนี้
ก็มีหิน
เออเห็นธงอยู่ข้างหน้าเห็นบ่ครับ น้อยมีป้ายมีธงคิดว่าน่าจะถึงละสำนักสงฆ์เพิ่น
ตากยางตากอะไรอยู่
หรือวัดเพิ่น ก็ถือว่าเป็น วัดบ้านนอก เนาะ นี่ครับ ป้ายยังไงอยู่ขวามือ้นี่
โอ ไอ้
วัดป่าเกศสิริเบญจธรรม
ดีดีแท็กสู้
ว่า
สู้ไม่ได้มึงต้องเก่งอะไร มึงตัวใส่ยัง
อะไรครับ
ใส่ดีแท็กใส่ยัง
ของผมใช้ ดีแท็กเหมือนกัน
วันศุกร์
ฮะ
ดีแท็กเหมือนกันครับ
อ้าวเดี๋ยวเดินระบบส่ง
อืม
ส่งเลยไม่ได้เลยนี่
เบิ่งพี่น้อง เห็นว่า โอ้เขามาไกลอีกใกล้เติบเลย้นี่
โอ เขามาไกลคือมีแต่รถเก๋งรถ
ฮะ
เบนซ์บีเอ็มมันคือจอดเต็มไปเบิดหรือเปล่าเนี่ย
เขา โอ้สวนยางหลายดีเดียวนี่
โอ้โห
โอ้
มีสัญญาณเข้ามาเสยอยู่โอ้ย
คุณนะ โอ้ยพวกเขาคงอยู่ลึกลับซับซ้อนนี่เนาะ
คันได้ให้มาอยู่ คันให้มาอยู่จังซี่สิอยู่เนาะ
โอ้รถเขาเจ้า
ปลูกยางอยู่ผู้ละคนก็สิอยู่บ่ได้เนาะ อาจารย์มาอยู่แนวนี้เอาบ่เขาให้เลยผู้ละสิบไร่ให้ปลูกไว้แล้ว ให้มาให้มากรีดให้มาอยู่
ยากยากยาก
ยากเด้เนาะเฮาบ่เคยมาเฮ็ดแนวนี้เนาะ ผู้บ่เคยเฮ็ดมันก็เฮ็ดยากเด้
ฮัลโหลครับ
ผู้เฮ็ดเป็นก็บ่ยากแล้ว
เออเข้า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 ไปทำหรือยัง เนี่ยสัญญาณ พิธีโอ้ย
เห็นบ่ครับ
อย่าโทษทั้งหลายว่า
เบิ่งทีละ
โอ้อันนี้ก็นี่แล้วถึงแล้วนี่ข้างหน้านี่แหละ
อืม เขาเจ้าก็กรีดใหม่ๆเด้นี่ยังกรีดอยู่นี่ เออ
ว่าเขาเจ้าให้ทีกันมากครับ
เห็นไหม
ครับนี่นี่ถึงเลย
โอ้นี่บ่ครับ
อืม
นี่ครับเลี้ยวขวาไปนี่
ลองเอา
ข้างหน้า
คนมาเทียบกันเดี๋ยวพวก
ห้าสิบเมตร
โอ้ย
โอ้สังเกตเบิ่งเห็นบ่พี่น้อง
เดี๋ยวอย่าโทษละอย่าโทษละ
เห็นบ่ มีกุฏิมีเพิงมีหยังอยู่หั่น โอ้อยู่ในป่ายางอยู่เลยนี่ เดี๋ยวเราจะไป สอบถามข้อมูลเบิ่ง จุดเริ่มต้นก่อนสิมาเป็นวัดอยู่นี่เนาะ
โอ้เอ้ ห้องน้ำห้องน้ำเขาก็เฮ็ดใหม่อยู่
นี่ครับเลี้ยวเข้า
เขาดีว่า
เลี้ยวขวา
นี่ครับ อ่า
เออเขาก็เขาก็ทำอยู่เขาก็เริ่มทำอยู่
อืม
เขาก็เริ่มเฮ็ดอยู่โอ้มีแม่ชีด้วย
สังเกตเบิ่งเห็นบ่พี่น้องนี่เด้อนี่
อืม
พี่น้องเห็นกับผมมื้อนี้ก็ถือว่าเห็น มือเดียวกันเทื่อเดียวกัน
อืม
เพราะว่าผมก็บ่เคยมาคือกัน
ให้ไปจอด
ยากเทื่อ
ข้างหน้าพุ่นละ
ก็ถือว่าเป็นครั้งแรก
จอดข้างหน้าพุ่นละ
ในชีวิต ที่ได้มาร่วมทำบุญได้มีส่วนหนึ่งนะครับ
จอดข้างหน้ารถ
อ้าวคุ้มเกียงเลย
ได้มามีส่วนหนึ่ง
แย่ที่เอาเนี่ยบึ้ง
ในการ
พระก็มี
ร่วม
จอดข้างหน้าเลยนี่พระก็มีอยู่องค์หนึ่งจอด
นะครับ ทำบุญ บูรณะ
อ่า
ปฏิสังขรณ์
ฮะ
วัด
สำคัญ
เอาจอดนึง
ศาสนา
สำคัญเนาะ
เอาละเอาสิลงได้พี่น้องเลยบัดนี้
มีแม่ชีอยู่
เออตอนนี้ถึงแล้ว
นี่เห็ดดังหมอก
เราก็จะได้ลง
ดังโม่คือเก่าอยู่เนาะ
ไป หาพี่น้อง ญาติธรรมเขาว่าไป พ่อใหญ่แม่ใหญ่โอ้พ่อแม่ขาวอะไร ลงมาเบิ่งพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ญาติโยม นี่ทีมงานเฮามาหอดแล้วครับ นี่ โอ้ เราเฮ็ดเวลาของเราอยู่ด้วยนี่ นี่ครับ เห็นมาครับ ถือว่าเป็นช่วงของการบูรณะเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะคุยกันอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ